สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมสู่รายการ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ราย
สวัสดีครับแฟนเพจศูนย์ข่าวไทยพีบีเอสภาคอีสาน พบกันเป็นประจำ
สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมรายการเจาะสนามข่าวอีสานค่ะ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมพบกับรายการเจาะสนามข่าวอีสานนะคะ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการเจาะสนามข่าวอีสานค่ะ พบกันเป็นประจำทุกวันอาทิตย์เวลา บ่ายโมงครึ่งเป็นต้นไปนะคะ สัปดาห์นี้อยู่กับอ้นกัญญารัตน์ลิ้มอำนวยลาภค่ะ วันนี้นะคะเราจะพาคุณผู้ชมมาชมผลงานศิลปะค่ะ ถักเส้นใยทอไออุ่นนะคะ ซึ่งเป็นผลงานศิลปะจากครอบครัวคนรักศิลปะที่มหาวิทยาลัยขอนแก่นค่ะ ผลงานที่เราจะพาคุณผู้ชมไปติดตามหลังจากนี้นะคะ เป็นเรื่องราวของชายวัย 86 ปีค่ะ ที่ต้องสูญเสียภรรยาอันเป็นที่รักอย่างกระทันหันนะคะทำให้จากบุคลิกภาพเดิมที่เคยเป็นคนสดใส แล้วก็มีความสุขร่าเริงนะคะ ต้องเข้าสู่สภาวะของโรคซึมเศร้าค่ะ คนในครอบครัวก็ต่างหาวิธีในการช่วยเหลือค่ะ และก็มาพบนะคะว่าอีกหนึ่งสิ่งนะคะที่ชายวัย 86 ปีคนนี้รักมาก นั่นก็คือเรื่องของงานศิลปะค่ะ พวกเขาใช้งานศิลปะในการที่จะดูแล ชายที่เป็นที่รักของพวกเขาค่ะ จนสามารถถ่ายทอดออกมาเป็นผลงานศิลปะเหล่านี้ค่ะ เดี๋ยวเราจะไปติดตามผลงานและพูดคุยกับเจ้าของผลงานกันค่ะ คุณผู้ชมคะภายในงานนี้นะคะ นอกจากเจ้าของผลงานที่เป็นชายวัย 86 ปีแล้วนะคะ
โอเค ได้
วันนี้ค่ะเดี๋ยวเราจะพาไปรู้จักกับบุตรชายของท่านกันนะคะ ซึ่งต้องบอกว่าเป็นครอบครัวรักศิลปะนะคะ วันนี้เดี๋ยวเราจะไปคุยกับ อาจารย์ปุ้ยหรือว่าพี่ปุ้ยนะคะ แล้วก็อีกท่านหนึ่งที่เป็นพี่ชายเนาะก็คือน่าจะเป็นพี่ตุ้ยนะคะ พี่ปุ้ยสวัสดีค่ะพี่ตุ้ยนะคะสวัสดีค่ะ
นี่พี่ตุ้ยครับ
ค่ะ อยากทราบถึงที่ไปที่มาที่ทำให้คุณพ่อค่ะ มาใช้งานศิลปะทราบว่าต้องสูญเสียคุณแม่นะคะ
ครับ
เนาะก่อนอื่นต้องขอแสดงความเสียใจด้วยนะคะ ตรงนี้ที่ทำให้
ครับครับ
แล้วคุณเห็นบอกว่าเรื่องราวนี้คือคุณพ่อเข้าสู่สภาวะของโรคซึมเศร้า งานศิลปะมาช่วยยังไงคะพี่ปุ้ย
คือ เมื่อปี61นะครับเดือนกรกฎาคมเนี่ยเราสูญเสียแม่ไป
อืม อืม
คราวนี้เนี่ยพ่อกับแม่เนี่ยเขาเรียกว่า เป็นคู่ที่สนิทสนมกันมากทำกิจกรรมร่วมกันทุกอย่าง เราจะเห็นภาพพ่อกับแม่ร้องคาราโอเกะด้วยกัน
อืม
ว่ายน้ำด้วยกันทำกับข้าวทำสวนด้วยกันตลอดครับ พอสูญเสียคุณแม่ไปปุ๊บเนี่ยภาพที่เราเห็นเนี่ย คือคุณพ่อเนี่ย จะพักอยู่กับ
เหงาเหงาลงเรื่อยๆ
พี่ตุ้ย พักอยู่กับพี่ตุ้ย
อืม
เขาจะเหงาลงเรื่อยๆพูดน้อยลงนะครับเพลง
อืม
ก็
คาราโอเกะก็ไม่ร้องแน่นอน
ส่วนใหญ่ก็จะนอน
อืม
นอนจน นอนทับไหล่ตัวเองจนไหล่ข้างขวาเนี่ย ไหล่ทรุดเลย
อ
นะครับเดินเอียืงจนถึงปัจจุบัน
ม
นะครับก็จะเรียกว่าซึมเศร้าแบบชัดเจน เราก็กังวลมากๆว่าจะมีอะไรที่เรื่องที่เราไม่อยากให้เกิดขึ้นเกิดขึ้นนะครับ
อืม ค่ะ
แล้วมาเมื่อตอนต้นปี62เนี่ย พ่อโพสต์ภาพภาพหนึ่งในไลน์นะครับ
ค่ะ
ซึ่งเป็นภาพที่หลานชายคนโตเนี่ยคือปลื้มเนี่ยเขาวาดภาพให้ปู่ในตอนวันพ่อ5 ธันวา
ภาพลายเส้น
เป็นภาพลายเส้นธรรมดา
อืม
พ่อเอามาโพสต์ในไลน์ปุ๊บนะครับ
อืม ค่ะเดี๋ยวเรา
โพสต์ในไลน์เสร็จแล้วก็
เดิน ดูว่า
พ่อก็พิมพ์บอกว่า
อืม
ถ้าพ่อตายให้เอาภาพที่น้องปลื้มวาดนะเป็นภาพหน้าศพ
อ๋อ
นะเป็นภาพหน้าศพ พวกเราก็เฮ้ยพ่อยิ่งมาพูดอย่างนี้เราก็ยิ่งคิดหนัก
ยิ่งกังวลหนักมาเลยค่ะ
ยิ่งกังวลกันใหญ่ตอนนี้ว่าตอนนี้พ่อกำลังคิดอะไรอยู่หรือพ่อกำล
อืมั
งต่อสู้กับอะไร
อืม
หลังจากนั้นวันเดียวครับหลังจากนั้นวันเดียวเนี่ย
ค่ะ อืม
พ่อโพสต์ภาพ วาดของตัวเอง คือวาดภาพตัวเองนั่ง คงส่องกระจกแล้วก็วาดภาพตัวเองนะครับเป็นภาพลายเส้นขาวดำพ่อเขาเรียนเพาะช่างนะ
เยอะค่ะ อ๋อค่ะ
จบเพาะช่างแล้วก็มาเป็นครูศิลปะ นะครับ
อืม
ครูศิลปะก็เหมือนที่พี่ตุ้ยบอกก็คือว่าพอหลังจากเกษียณก็มีวาดบ้างแต่ก็ทิ้งไปนานนะครับ
แล้วปัจจุบันนี้อาการคุณพ่อเป็นไงบ้างคะ
คนละคน
อื
นะฮะจากที่พี่ตุ้ยบอกว่านอนอย่างเดียวนะครับนอนจนไหล่ทรุดไปข้างหนึ่งเลย
อืม
ตอนนี้ตื่นขึ้นมานะครับ
วันนี้ตื่นแต่เช้าก็คือกิจวัตรก็คือมากวาดใบไม้
ตื่นแต่เช้าครับ กวาดใบไม้
อ
นะครับ
ืม
แล้วก็ เริ่มที่จะวาดรูป
ค่ะ
วาดรูปก็คือเริ่ม กวาดใบไม้แล้วก็ทานอาหารเช้าแล้วก็วาดรูปนะครับ แล้วก็
อืม
สลับด้วยร้องเพลงคาราโอเกะ
เชื่อว่าตอนนี้เราน่าจะอยากรู้จักคุณพ่อแล้วนะคะศิลปินนะคะต้องเรียกขออนุญาตเรียกว่าเป็นศิลปินใหญ่ของบ้านเลยก็ได้เนาะ วันนี้เราได้รับอนุญาตจากทางครอบครัวนะคะให้มาติดตามผลงานซึ่งเชื่อเลยค่ะว่าน่าจะสร้างแรงบันดาลใจให้กับใครหลายๆคนได้นะคะแล้วเดี๋ยวขออนุญาตคุณพ่อคุยด้วยนะคะสักนิดนึงขอรบกวนเวลานิดนึงนะคะขออนุญาตค่ะค่ะ
ครับผม
วันนี้วาดภาพอะไรคะคุณพ่อ
อันนี้เป็นหุ่นนิ่งครับ
อืม
คือพ่อจะถนัดภาพคน ภาพหุ่นนิ่ง
อืม
ภาพวิวก็ให้เขียนนิดเดียว
ในนี้มีภาพคุณแม่ไหมคะ
ไม่มีนะ
ไม่ได้วาดภาพคุณแม่
ครับ
มีหลายคนถามเรื่องนี้เดี๋ยวต้องให้พ่อตอบ
ครับ
ทำไมคะคุณพ่อกำลังจะถามเลยว่าทำไมคะถึงแบบไม่มีภาพคุณแม่เลย
คือ ลูกๆก็ถามเหมือนกันบอก ทำไมถึงไม่เขียน
อืม
พ่อคิดว่า คนไม่สามารถที่จะเขียนภาพแม่ แสดงให้คนดูได้ ถ้ามันเป็นของที่ไม่จริง ที่ จริงๆแล้ว การที่จะเขียนภาพแม่ต้องมีสมาธิ
อืม
เขียนด้วยใจจริงๆไม่
อืม
ได้เขียนแสดงให้ใครดู
แสดงว่าพ่อจะเขียนแต่ว่าเขียนในโอกาสพิเศษ
อืม อืม
ครับ
ตั้งใจเขียนจริงๆ
แน่นอน
คุณพ่อคะผลงานในนี้น่าจะมีสักชิ้นหนึ่งที่คุณพ่อน่าจะภาคภูมิใจที่สุด
ครับผม
อยากจะขอความกรุณาให้คุณพ่อพาเดินไปที่รูปนั้นสักนิดหนึ่งได้ไหมคะ
ครับ ครับเชิญเลยครับ
โอเคค่ะเดี๋ยวรบกวนพี่ปุ้ยค่ะ ค่ะขออนุญาตนะคะ อ๋อ
เดี๋ยวโทรศัพท์
ภาพนี้
ครับผม
ดูคล้ายๆคุณพ่อแต่น่าจะหนุ่มกว่าไหมคะเอ๊ะหรือว่าตัวจริงน่าจะหนุ่มกว่า
ครับ คือผมตั้งใจว่าจะวางพู่กัน
อืม
แล้วจะเขียนภาพนี้เป็นภาพสุดท้าย
อืม
เพื่อให้ลูกไปวางหน้าศพ
อื
คู่กับ
ม
ผลงานของหลาน อยู่ไหนก็ไม่รู้
ค่ะ
ครับ
คือลูกชายของผอ.
น้องปลื้มน้องปลื้ม
นะน้องปืมเขา
อืมที่บอกว่าเป็นรูปลายเส้น
ขับเขียนลายเส้นเขียนภาพปู่
ค่ะ
ดูแล้วสวยมาก
อืม
รูปนั้นทำให้ปู่ย้อนมาเขียนภาพนี้
อ
แล้วก็บือกลูกๆบอก
ม
วางหน้าศพภาพนี้ต้องมีภาพของปืนวาง
ภาพน้องปลื้มคือแรงบันดาลใจ
เป็นสองภาพ ครับผม
ในนี้มีไหมคะพี่ปุ้ย
มีครับเดี๋ยว
อ๋อ เดี๋ยวอีกสักครู่เราจะ
อินเสิร์ตทีกัน
ไปดูตรงนั้น
ครับ ครับ
ภาพนี้ ตัวอย่างตรงนี้คือ วาดนี้คือยังไงเป็นช่วงวัยไหนอะไรยังไงคะเนี่ยค่ะคุณพ่ออธิบายภาพนี้นิดหนึ่งเป็น
ก็
ประเภทไหนยังไงคะ
เขียน
ภาพปัจจุบันอะไร
นี่เป็นภาพปัจจุบัน
ปัจจุบันนี่แหละครับ
อืม
ครับ
คนที่ดูแลพ่อเป็นคนถ่ายเสร็จแล้วพ่อก็วาด
อ๋อวาดตามภาพ
ครับ ตามภาพครับ
พี่ขอเพิ่มเติมนิดหนึ่งนะ
ได้ค่ะ
เมื่อก่อนที่พ่อวาดภาพเนี่ยนะ จะมีภาพเป็นกระดาษเนาะแล้วก็ต้องมีตีสเกลนะ
ครับ
ตีสเกล
อืม
ครับ
ค่ะ
แต่หลังจากที่พ่อเริ่มวาดภาพมาแล้วก็พัฒนาแล้วก็กลับมาเป็นคนเดิม
อืม
ไม่ต้องตีสเกล
ไม่ต้องตื่น
นอกจากไม่ต้องตี
อืม
ครับ
สเกลแล้วเนี่ย ต้นแบบของภาพเนี่ยดูในมือถือ
ครับ
ครับดูภาพจากมือถือ นะครับยิ่งทำให้พวกเราลูกๆเห็นว่าพ่อกลับมาอย่างมากเพราะว่าสายตาก็ได้
นะครับ
นะครับ
อืม
แล้วก็มือไม้ก็ทำงานอย่างเต็มที่
คุณพ่อ
อย่างภาพนี้ก็พ่อถ่ายภาพตัวเองผ่านกระจกให้พี่วันเนาะ
ครับ
พี่วันถ่ายให้แล้วก็พ่อดูจากมือถือแล้วก็วาดเลย
อ
ครับ
ื
ไม่ต้องตีสเกลครับ
ม
คือพ่อวาดเสร็จแล้วถึงรู้ว่าลืมใส่แว่นตา
คุณพ่อคะถ้าวันนั้นไม่มีงานศิลปะ จะคิดว่ายังไงคะคุณพ่อ
วันไหน
ถ้าวันที่ไม่ได้เห็นภาพของน้องปลื้ม
อ๋อ
คิดว่าจะได้กลับมาจับคู่กันอีกไหมคะ
คือ ผมไม่คิดแล้วครับไม่คิดว่าจะได้เขียน
อืม
นะ พอดีเขียนภาพนี้ ลูกเอาลงเฟซบุ๊กนะ
อืม
แล้วก็มีทั้งลูกศิษย์ลูกหาให้กำลังใจ
อืม
พ่อก็ได้เขียนต่อ
ก็คือได้รับกำลังใจนอกจากครอบครัว
ครับ ครับที่จริงคิดว่าจะเป็นภาพสุดท้ายแล้ว
อืม
นะ
กลายเป็นเรียกว่าภาพเริ่มต้น
เริ่มต้นเลยครับ
อ๋อ อ๋อหลังจากที่แบบสัก2 ปีได้2 ปีเนาะเพราะว่าปี 61ที่เสียคุณแม่
ครับ 2 ปีครับ เริ่มต้นแล้วจากที่ตีสเกล
อืมณวันนี้ได้นับบ้างไหมคะว่าได้กี่ร้อยรูปแล้วคะ
ไม่ตี อย่าง
น่าจะใกล้ๆแล้วมั้ง
เอ่ น่าจะเกือบเกือบร้อย
ใกล้ร้อย
<laughs> อ
แล้วครับ
แล้วใกล้ร้อยรูป
คืรับน่าจะเกือบเกือบร้อยแล้ว
ม
ก็อีกส่วนหนึ่งก็คือเรื่องของเนี่ยครับตัวโซเชียลเน็ตเวิร์กพอคุณพ่อวาดภาพพวกพี่เนี่ยก็ถ่ายวิดีโอบ้างถ่ายภาพนิ่งบ้างแล้วก็โพสต์
ครับ
อื
Facebook พอโพสต์ Facebook ปุ๊บลูกศิษย์ของพ่อนะพ่อสอนอยู่สนามบินนะเมื่อก่อนลูกศิษย์ของพ่อเพื่อนๆของพวกเราก็เข้ามาให้กำลังใจ
สนใจ อืม
แล้วเราก็เปิดให้พ่อดู
ค่ะ
พอเปิดให้พ่อดูปุ๊บเนี่ยพี่เชื่อว่าตรงนี้เป็นพลังด้านหนึ่งที่โซเชียลเน็ตเวิร์กถ้าเราใช้ให้ถูกทางก็กลับเข้ามาเยียวยา
ครับพลัง
อืม
พ่อได้เหมือนกับว่าเฮ้ยพ่อไม่ได้ทำงานในมุมแคบๆตอนนี้ทุกคนรับรู้งานที่พ่อทำ
ค่ะ อืม ค่ะ
ครับ
เชื่อว่าน่าจะเป็นกำลังใจที่ได้รับมาแล้วก็ทำให้คุณพ่อเนี่ยอยากจะถ่ายทอดกำลังใจเนาะ
นี่ก็ทำเสียงใหม่ครับ
โอ้
ทำชื่อ
ลูกๆสนับสนุนทั้งหมดเลย
เครื่อง ครับ
อ่ะเดี๋ยวเราเดินกลับไปที่เดิมนะคะคุณพ่อจะได้ไม่ยืนนานเนาะคุณพ่อคะแล้วทีนี้
ครับ
อยากจะให้คุณพ่อค่ะลองบอกนิดนึงว่าตอนนี้ถ้ามีใครที่เคยเป็นเหมือนคุณพ่อ ถ้าหากเราได้ถึงในช่วงแบบคือคุณพ่ออยากจะให้กำลังใจเขายังไงอะคะ
ก็อยากให้กำลังใจ
อืม
แต่ว่ามันมีข้อจำกัดอยู่อย่าง คือลูกก็เคยคุยกับพ่อ บอกคนที่จะมีความสุขที่สุด คือคนที่ได้ทำในสิ่งที่ตัวเองชอบ
ค่ะ
ถ้าคนที่กำลังได้รับความทุกข์
อืม
ถ้าไม่ชอบศิลปะพ่อก็คงช่วยยาก
อืม
ครับ ช่วยไม่ได้
งั้นต้องบอกว่าต้องหาสิ่งที่ตัวเองรักให้เจอ
ครับ ครับแต่ถ้าจะช่วยคือเริ่มจากการร้องเพลง
อืม
คือร้องเพลงนี่อาจจะร้องได้ทุกคน
โอ
ร้อ้งเพลง
รองอธิการบดีมหาวิทยาลัยขอนแก่นซึ่งได้มีการ inbox นะคะ direct ข้อความโดยตรงนะคะว่าอยากให้คุณพ่อมาแสดงผลงานเดี๋ยวเราจะไปคุยกับอาจารย์นิยมกันนะคะว่าอะไรที่ทำให้อาจารย์นะคะมองแล้วก็คิดไอเดียว่าเนี่ยน่าจะเป็นการสร้างพลังให้กับชายวัย 86 ปีค่ะอาจารย์สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะนี่นะคะก็คืออาจารย์นิยมนะคะซึ่งเป็นรองอธิการบดีมหาวิทยาลัยขอนแก่นนะคะ
ครับผม
อาจารย์คะเมื่อสักครู่พี่ปุ้ยได้บอกว่า
อ๋อครับครับ
อาจารย์เป็นคน inbox นะคะส่งข้อความหาพี่ปุ้ยเลยว่าเอ๊ะทำไมไม่ให้คุณพ่อมาแสดงผลงาน
อืม อืม
ค่ะเพราะอะไรอะคะอาจารย์อะไรคือ
ความจริง นโยบายของมหาลัยในการพัฒนาหอศิลป์
อืม ค่ะ
สร้างหอศิลป์ใหม่ คือเปลี่ยนใหม่
อืม
หอศิลป์ไม่ใช่พื้นที่ของศิลปินชั้นเลิศที่มีชื่อเสียง
อืม
เท่านั้น
ค่ะ
ความจริงแล้วหอศิลป์มันคือพื้นที่ที่เปิดให้ใครก็ได้ที่รักศิลปะชอบศิลปะอยากแสดืงออก
อ ม
เพราะฉะนั้นเมื่อได้ยินเรื่องของ คุณพ่อซึ่งท่านก็เป็นคนเขียนรูปนั่นแหละ
อืม
แต่ว่าโดยวัยที่ผ่านไปก็ทำให้เกิดความล้าปัญหาอุปสรรค มากมายก็ทำให้ผมได้คิดถึง ครูบาอาจารย์ว่าศิลปะมันสร้างคนคนสร้างศิลปะ ถ้าเมื่อไหร่คนเขาได้ <coughs> สร้างสิ่งที่เขารักแล้วมันเติมพลังให้เขาเนี่ยมันน่าจะเป็นแบบอย่างที่ดี
ค่ะ
ที่เขาเรียกว่าศิลปะบำบัด
อืม
เคสเนี้ยผม ใครมองยังไงก็ตามผมมองนี่คือศิลปะบำบัด เป็นศิลปะที่เยียวยาร่างกายกับจิตใจมันชี้ให้เห็นค่อนข้างชัดว่า
อืม
พลังที่มาจากข้างในเนี่ยมันยิ่งใหญ่กว่าร่างกายร่างกายของเรามันนับวันจะเหี่ยวแห้งแล้วก็ตายไปแต่ถ้าเมื่อไหร่พลังข้างในที่มัน มีการจุดประกายด้วยสิ่งที่รักสิ่งที่ชอบไอ้ร่างกายที่เหี่ยวมันกลายมามันกลับมาสง่างามอีกครั้งหนึ่งผมก็เลยเฮ้ย
อืม
พ่อ เอาพ่อมาหน่อยมาเป็นตัวอย่างหน่อย
อืม
เขาก็พร้อมที่จะสนับสนุนเต็มที่ผมต้องการเพียงแต่ให้เห็นว่านี่คือมิติใหม่ของหอศิลป์
อืม
ที่เราไม่ใช่เอารูปมาแขวนแล้วก็จบไป มันมีเรื่องเล่ามันมีแบบ
อืม
ยิ่งได้คุยกับพ่อยิ่งได้คุยกับพ่อด้วยนี่คือต้นกล้าวิธีคิดที่จะหล่อหลอมให้คนในครอบครัว
ค่ะ
มองงานศิลปะบางอย่างแล้วก็ร่วมกันแล้วว่าเอาศิลปะนั่นแหละคือพลังที่จะเติมความรักเติมความเข้าใจเติมไฟให้กับชีวิตของแต่ละคน
พี่ปุ้ยคะเชื่อว่าในยุคปัจจุบันเนี้ยเรื่องของสังคมผู้สูงอายุ
ครับ ครับ
น่าจะมีปัญหาสำหรับหลายๆคน
ครับ
เราต้องยอมรับว่ามันคือปัญหา
ครับ
ในเรื่องของครอบครัวด้วยเนาะพี่ปุ้ยพอดูแล้ววันนี้อยากจะให้พี่ปุ้ยค่ะลองสะท้อนหรือว่าชวนให้คนในสังคมได้มาคิดได้มาดูแลคนใกล้ชิดค่ะเชื่อว่าไม่ว่าจะด้วยปัจจัยภายในหรือภายนอกทุกคนต่างหวังดีกับคุณพ่อคุณแม่ทุกคนแน่นอนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ ครับ ก็ จากประสบการณ์ที่พวกเราลูกๆได้ดูแลคุณพ่อนะครับแล้วก็พลิกสถานการณ์คุณพ่อเนี่ย
อืม
จาก มากกว่าซึมเศร้านะครับกลับมาเป็นคนใหม่อย่างที่น้องอ้นแล้วก็คุณผู้ชมทุกท่านได้เห็นนะครับ พี่ว่าพลังอย่างหนึ่งคือพลังของสมาชิกในครอบครัว ไม่ว่าจะเป็นลูกก็ดีหลานก็ดีนะครับกลับมานะครับกลับมาหากิจกรรมอะไรที่เป็นกิจกรรมร่วมกัน หาตรงนั้นให้เจอ แล้วก็สื่อสารกัน นะครับยิ่งยุคนี้มีสังคมออนไลน์แบบนี้เราใช้ให้มันเป็นประโยชน์ ใช้ในทิศทางที่เป็นบวก สื่อสารกันนะครับอย่างในครอบครัวพี่ก็จะมีไลน์กลุ่ม
อืม
ที่ตากับปู่คุยกับหลานพ่อคุยกับลูกแลกเปลี่ยนข้อมูลซึ่งกันและกัน นะครับแบบนี้อยู่เรื่อยๆจนสุดท้ายถ้าหาปัจจัยภายใน คือสิ่งจุดร่วมกันในครอบครัวไม่ได้จริงเราค่อยออกไปหาปัจจัยภายนอก
อืม
ที่เข้ามาเสริม นะครับแต่ปัจจัยภายนอกอาจจะทำให้เราห่างกันออกไปถ้าเราหาปัจจัยภายในอย่างเช่นพวกงานศิลปะแบบครอบครัวพี่นะครับ
อืม อ่า
ครอบครัวอื่นก็จะเป็นเรื่องอื่นอาจจะเป็นเรื่องอื่น
กิจกรรมร้องเพลงอะไรอย่างเงี้ยอืม
กิจกรรมร้องเพลงเลี้ยงสัตว์นะครับพืชผักสวนครัวท่องเที่ยว
ค่ะ
นะครับกิจกรรมอย่างอื่นที่จะเป็นกิจกรรมที่เชื่อมนะจิตวิญญาณของคนในครอบครัวนี้ไว้ด้วยกัน ก็จะช่วยได้
อืม
อย่างที่พ่อบอกว่า เหมือนเราพี่กับพี่ตุ้ยกับ น้องสาวคนเล็กนี่คุยกันตลอดนะครับว่าเหมือนเราได้พ่อเขาเกิดมาใหม่เลย
อืมค่ะ
ครับ
คุณผู้ชมคะหลังจากที่ได้ฟังเรื่องราวของพี่ปุ้ยคุณพ่อแล้วก็คนในครอบครัวนะคะถึงการจัดกิจกรรมถักเส้นใยทอไออุ่นนะคะเชื่อว่าน่าจะเป็นแรงบันดาลใจแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับคุณผู้ชมที่ได้ติดตามนะคะถ้าหากใครสนใจผลงานนะคะก็สามารถติดตามได้ทาง Facebook Fanpage ถักเส้นใยทอไออุ่นนะคะหรือว่าจะมาชมผลงานได้ที่หอศิลป์มหาวิทยาลัยขอนแก่นค่ะเพื่อที่จะมาสร้างแรงบันดาลใจรวมถึงสร้างกำลังใจให้กับตัวเองและครอบครัวค่ะสำหรับสัปดาห์นี้นะคะดิฉันกัญญารัตน์ นิมอำนวยลาภพร้อมทีมงานทุกคนต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะขอบพระคุณสำหรับการติดตามสวัสดีค่ะ